สวัสดีค่ะ Natty Rakuraku ค่ะ 皆さん明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いいたします。ก็ยังไงปีนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เพื่อให้เห็นหิมะฟูๆเพราะมันกำลังตกแบบนุ่มมาก <laughs> แต่เย็นมือมาก ก็กลับมาในบ้านแล้วนะคะ อุ่นนิดนึงแล้วนะคะ เมื่อกี้ออกไปแป๊บเดียวมือเย็นแดงไปหมดเลย <laughs> จับหิมะนิดเดียวเอง <sighs> เย็น โอเค เราจะมาทำอาหารมงคลวันนี้นะคะ คือนัทอยากจะแนะนำอาหารที่เป็นสิริมงคลนะคะ วันนี้ทั้งหมด 10 อย่างค่ะ ว่าตอนนี้นะคะนัทก็จะทำ1เมนูก่อนนะคะ
เมนูที่เราจะทำกันวันนี้เรียกว่าโอโซนิ เป็นซุปต้อนรับปีใหม่ ซึ่งส่วนผสมและวัตถุดิบจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสถานที่และภูมิภาคนั้นๆ สำหรับเครื่องปรุงที่เราจะใช้นะคะ มีโชยุ สาเก ผงปรุงรสฮอนดาชิ เนื้อไก่ แครอท ผักโขม หัวไชเท้า เห็ดหอม และนารูโตะค่ะ
และก็ต้องมีน้ำซุปนะคะ ก็คือใช้น้ำประมาณนี้ค่ะ 400 นะคะ เริ่มแรกก็ใส่น้ำลงไปค่ะ
เริ่มแรกเราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ ตามด้วยหัวไชเท้า แครอท
เนทจะย่างโมจิ2อันนะคะ อันนึงเอาไว้สำหรับกินกับซุปอีกอันนึงกินเป็นของหวานค่ะ กินกับถั่วแดงอันนี้นะคะ แล้วก็กินกับเกาลัดค่ะ
ใส่ผักโขมลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะนัทก็เอาถุงถั่วแดงไปแช่ในน้ำร้อนตามที่บนซองเขียนบอกค่ะ
เตาเป็นไรไม่รู้อะ อยู่ๆไฟมันก็เดี๋ยวดับเองแล้วก็ ลดเอง มันเป็นเพราะอันนี้ใช้ไม่ได้หรือเปล่านั้นก็ไม่รู้อะเพราะว่าเตาบางทีเตาญี่ปุ่นมันมีระบบ safety อะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะจะเปลี่ยนเป็นใช้กระทะแทนแล้วกันค่ะ อร่อย いただきますเฮ้ยอุ่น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 มากเลยข้างนอกหนาวมาก บ้านนี้ด้วยความที่มันเป็นบ้านเดี่ยวมันใหญ่กว่าแมนชั่นแล้วเพดานมันสูงกว่าบ้านเพดานเนี่ย เขาทำสูงกว่าเนาะเหมือนแบบ ลมมัน flow มากกว่าแมนชั่นที่เก่านะเยอะเลยอะแล้ว อากาศมันก็หนาวอะค่ะแล้วห้องมันเยอะหน้าต่างมันเยอะ อากาศนี่เย็นมากฮีเตอร์นี่มีทุกห้องไม่พอยังจะต้องมีอันเล็กอันน้อยนะคะเพื่อที่แบบว่าเผื่อเราไปตามจุดต่างๆแล้วก็หิ้วไป อ๋ออร่อยมากโออิชิ อร่อย อร่อย เดี๋ยวลองโมจิก่อนไม่รู้ว่าย่างดีไม่ดีตอนแรกก็กะว่าจะดูเองแต่ว่ากลัวไม่ชัวร์ก็เลยเรียกแฟนมาช่วยดูหน่อยว่ามันได้หรือยัง กำลังดีเลยนะเนี่ย โมจิมันไม่มีรสชาติเนาะพอมันได้น้ำซุปเค็มๆหวานๆอ่ะ เข้ากันมากเลย อร่อยไม่น่าเชื่อเลยว่าตัวเองจะทำกับข้าวอร่อย ปี 2020 นะคะ ปีที่แล้วนะแนทก็ได้เรียนรู้อะไรมากมาย แล้วก็มีเวลาว่างมากๆ ทำนู่นทำนี่เรียนนั่นเรียนนี่ ตอนต้นปีอ่ะแนทจะยุ่งมากเพราะว่าแนททำงานเป็นไกด์นะคะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาที่ บนเขา เทงกุ
แล้วก็แบบไปนู่นไปนี่เยอะมากนะคะ
หนาวโคตรๆหนาวเลย-11 องศา เราอยู่ที่หมู่บ้านไอโนะโคตันที่อาคันนะคะ
แต่พอช่วงประมาณเดือนมีนาก็มีประกาศว่าให้ล็อกดาวน์ฮอกไกโดเลยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็คงไม่เท่าไหร่มั้ง เดี๋ยวมันก็คงดีนะคะ แต่พอผ่านไปผ่านมากลางๆ ปีเนี่ยทำใจไม่ได้ เพราะว่าเราเคยทำงานตลอดเนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะเป็นเหมือนแนทเหมือนกันนะ มันจะเป็นเกือบจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าก็ซึมแล้วก็เศร้าไปอยู่พักหนึ่งคือไม่อยากทำอะไรเลย แนทเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเป็นคล้ายๆแนทเนาะ เพราะทุกคนมันก็ได้รับผลกระทบกันหมดไม่ใช่เพราะเราคนเดียว อร่อย อันที่กินเข้าไปเนี่ยนะคะ จริงๆเขาเรียกว่านารูโตะ ก็คือเป็นเหมือนลูกชิ้นปลาชนิดหนึ่ง มันให้ความหมายคือด้วยความข้างนอกมันเป็นสีแดงเนาะ สีแดงเนี่ยมันเหมือนพระอาทิตย์ สีขาวเหมือนความบริสุทธิ์ ความใสสะอาด ก็เป็นความหมายที่ดีค่ะ นี่คือดาเตะมากินะคะ หรือเป็นไข่ม้วนแบบมงคลนะคะ ดูรูปทรงมันนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เป็นม้วนๆกลมๆอ่ะ คือลักษณะเหมือนคัมภีร์ไหม คัมภีร์โบราณอ่ะ มันก็เลยมีความหมายสื่อคล้ายๆว่าเป็นเรื่องของความรู้นะคะ ให้พรด้านเกี่ยวกับความรู้การศึกษานะคะ แต่อีกในนึงนะคะ ด้วยความที่สีมันสีเหลืองนะคะ มันก็เลยเป็นความหมายเกี่ยวกับความมั่นคง ความมั่งคั่งเกี่ยวกับเงินนะคะ คราวนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการชิมค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดสักเล็กน้อยนะคะ เหมือนขนมเลย หวานหวานเค็มๆ อร่อยดีนะ เนี่ยมันก็จะฟูๆข้างในด้วยความที่มันใส่ฮันเป็นนะคะ ฮันเป็นก็คือเป็นเนื้อปลาค่ะ ที่เอามาบดผสมลงไปใส่แป้งใส่น้ำอะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะมี texture แบบนุ่มๆเหมือนฟองน้ำอะค่ะ เพื่อนๆบางคนนะคะที่ชอบอาหารญี่ปุ่นนะคะ จะเห็นบ่อยๆก็คือในโอเด้งอะค่ะ โอเด้งจะมีเยอะนะคะ พอมาผสมกับอันนี้นะ มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเค้กเลยอะเหมือนคล้ายๆเค้กโรอะค่ะ ยำโร อร่อยดีอะ มาดูอันนี้นะซื้อมาเซตหนึ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าวันนี้นะซื้อมาแค่นี้ เมื่อกี้นั้นเอาคูริคินตอนนี้ก็คือ เก่าลัดนะคะ เก่าลัดเอามาใส่ในตัวนี้แล้ว เดี๋ยวจะทานนะคะ เก่าลัดนะคะ มันก็เป็นสัญลักษณ์ของความรวย มีเงินมีทองเข้ามามากมายนะคะ อันนี้คอนบุมากินะคะ เป็นความหมายเกี่ยวกับเรื่องความยินดีนะคะ คอนบุมันพ้องเสียงกับคำว่าโยโรคอนบุนะคะ โยโรคอนบุ ก็คือแปลว่ายินดี น่ายินดีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาชิม รสหวานหวานเค็มๆ ไม่หวานมาก ยังพอรับได้นะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรหวานสุดๆอ่ะ คราวนี้ในนี้มันก็จะมีอ่ะ ตัววอลนัทละกันเรียงไปเลย ตัววอลนัทเนี่ยนะคะ วอลนัทเนี่ยเป็นเปลือกมันนะคะ ข้างนอกมันแข็งๆใช่ไหม มันก็จะมีความหมายเหมือนประมาณว่าปกป้องอะค่ะ ก็คือเหมือนปกป้องคนในบ้านอย่างเงี้ย อันนี้วอลนัทก็เอาไปเคลือบน้ำตาลโชยุนะคะ มันก็จะออกหวานๆเค็มๆ เดี๋ยวชิมนิดนึง ปกตินั้นไม่ชอบกินวอลนัทเลยนะ แต่ว่าถ้าทำแบบนี้กินได้ ก็โอเคนะ อร่อยอร่อย ต่อไป มาดู AB ดูลักษณะมันเป็นโค้งๆใช่ไหม คือความหมายของกุ้ง กุ้งภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า AB เนาะ กุ้งเนี่ยมันให้ความหมายเกี่ยวกับเรื่อง อายุยืนยาวอะไรประมาณนี้จนกระทั่งหลังค่อมเหมือนกุ้งเนี่ยนะคะ กุ้งหวาน กุ้งหวานหวานใส่น้ำตาล ต่อไปค่ะ ปลาตัวเล็กๆเนี่ยนะคะ ขออนุญาตใช้มือจับ ปลาตัวเล็กๆเนี่ยนะคะ เป็นปลาที่ เจอ ในท้องนาตอนฤดูเก็บเกี่ยวเยอะมาก เป็นปลาแห้งนะคะ ไปตากแล้วก็เอามาทำ อาหารนะคะ ใส่ปรุงรสหวานๆเค็มๆนะคะ กินกับข้าวต้มก็น่าจะอร่อย กินกับเหล้าก็ได้ ใส่อะไรด้วยไม่รู้ออกขมๆนิดนึง คงอยู่ที่เป็นเพราะว่าตัวปลาอะไรอย่างเงี้ยมั้ง เราเรียกเมนูนี้ว่าทัสึคุรินะคะทัสึคุริ ถ้าเป็นตัวคันจิอะค่ะ แปลตรงตัวก็คือทำนานะคะ นาอยู่ข้างหน้าทำอยู่ข้างหลังค่ะ แต่ว่า อันนี้นะคะเป็นชื่อเมนูนะคะทัสึคุริ มันเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทานแล้วชีวิตเราก็จะอุดมสมบูรณ์ แต่ไม่อยากได้อ้วนท้วนสมบูรณ์ <laughs> พอโอเคต่อไปถั่วดำ
Nope.
ถั่วดำค่ะ ถั่วดำ ถั่วดำเนี่ยนะคะ เราเรียกภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคุโรมาเมะคุโรมาเมะคุโรมาเมะเนี่ยคำว่ามาเมะเนี่ยค่ะมันคล้ายๆกับคำว่ามาจิเมะเนาะก็คือความขยัน นั่นเองค่ะบางตำรานะคะเขาก็บอกว่าตัวมาเมะเนี่ยนะคะ มันให้ความหมายว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยเช่นกันนะคะ ก็อันนี้นะรู้สึกภูมิใจกับตัว
Okay.
<laughs> ดาเตมากิของตัวเองมากที่สุดเลย นี่เดี๋ยวลองมาชิมตัวนี้ดีกว่าก่อนที่มันจะเย็นมาก วันนี้ใช้ถั่วแดงของฮอกไกโด เย็นแล้วก็อร่อยเนาะ อร่อย <laughs> อร่อยมันแบบมันหวานก็จริงแต่แบบ มันไม่ได้หวานมาก เพราะบังเอิญโมจิอะค่ะ มันไม่มีรสชาติอยู่แล้ว โมจิโมจิ เหมือนแบบเด้งเด้งดึงดึงอะไรเงี้ย โมจิโมจิคำมันไปเหมือนคำว่าโอคาเนโมจิ โอคาเนโมจิ คิโมจิอะไรอย่างเงี้ยนะคะคิโมจิก็รู้สึกดีนะคะโอคาเนโมจิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ มีเงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อร่อย ต่อไปตัวสุดท้ายสำหรับความเป็นมงคลของแนทก็คือ ตาดา มีกันค่ะ มีกันค่ะ ผลไม้ล้างปากมากๆเลย เรียกว่ามันเป็นของที่อยู่ในฤดูอยู่แล้วเนาะ ส้มอ่ะ มันก็ให้วิตามินเนาะ ฤดูหนาวอ่ะ ผิวแห้งมากนะคะ มันก็ทำให้เราอ่ะขาดวิตามินเนาะในร่างกาย มันก็กินส้มนี่แหละดีที่สุด ได้วิตามินด้วย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย เป็นผลไม้ในฤดูเนาะ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นตัวโมจิที่มันเป็น2ก้อนวางซ้อนกันนะ อันนั้นเขาเรียกว่าคากามิโมจิ คากามิโมจินะคะ ข้างบนเนี่ยมันจะมีส้มวางอยู่บนยอดนะคะ ส้มเนี่ยนะคะ มัน มีชื่ออีกอันนึงนะคะ เราเรียกว่าไดไดนะคะ ไดไดไดเนี่ยมันแปลว่ารุ่นสู่รุ่นค่ะ รุ่นสู่รุ่นก็
นะมันก็เป็นความหมายที่ดี แล้วก็มีอยู่ในฤดูแถมให้วิตามินแก่ร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นฤดูนี้เราก็ทานส้มค่ะ หวาน ก็ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้นะคะเน็ตก็นำเสนออาหารที่เป็นมงคลนะคะ ทั้งหมด 10 อย่างไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้จากเน็ตไม่มากก็น้อยนะยังไงถ้าเป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่รับชมคลิปค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะคะ ไปการงานก้าวหน้าเงินทองไหลมาเทมา มีเงินทองมากมายนะคะ ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
明けましておめでとうございます。